เรือดอกบัวผลิบาน ข้ายินดีกับแม่ทัพกัวด้วย ข้าสัญญาแล้วว่าจะหาทรัพยากรที่เหมาะสมกับการบ่มเพาะที่สุดให้นาง แต่ไม่ทราบว่าประทับต้นกำเนิดของกัวเหมี่ยวจะต้านทานไหวหรือไม่ หากเป็นลำดับที่สี่ก็ยังพอไหวเจ้าค่ะ แม่ทัพกัว จำพี่เมิ่งได้ไหม ตราบใดที่ใช้หยดวารีไท่อี้บริสุทธิ์นี่ ก็จะสามารถล้างต้นกำเนิดธาตุในประทับต้นกำเนิดออกไปทั้งหมดได้ หมายความว่าหยดวารีไท่อี้บริสุทธิ์นี้สามารถช่วยให้ข้าสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง ถูกต้อง ด้วยสิ่งนี้เจ้าจะสามารถมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง แต่อย่าได้ประมาท เพราะมันอาจจะเป็นการทำลายประทับต้นกำเนิดของเจ้าได้ เจ้าจะต้องจำใจและแบกรับความเจ็บปวดเพื่อชะล้างประทับต้นกำเนิด แทนที่จะยอมจมปลักกับความอัปยศนี้ ข้าเลือกที่จะเจ็บปวดเพื่ออนาคตที่ดีกว่า แม้จะล้มเหลวข้าก็จะไม่เสียใจ หากว่าเจ้ามีใจกล้าได้กล้าเสียเช่นนี้ ข้าก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือเจ้าอย่างเต็มที่ เย่ว์เหอจะเป็นคนดูแลเจ้า อย่าได้เป็นกังวลผ่อนคลาย ทำหน้าที่ของตนเองด้วยความพยายามอย่างตั้งใจ เจ้าค่ะ 20 วันต่อมา เป็นเช่นไรบ้าง ผ่านไปได้ด้วยดี บุตรีของเจ้านั้นเป็นต้นกล้าที่ยอดเยี่ยม แต่คงจะต้องพักไปก่อน ไม่นานนางก็จะสามารถควบแน่นต้นกำเนิดธาตุได้อีกครั้ง เหมียวเอ๋อ ข้ายินดีกับเจ้าด้วย เป็นเช่นนั้นก็ดีแล้ว เย่ว์เหอ ไปแจ้งให้ทุกคนทราบ ว่าไม่นานเราจะออกเดินทางไปยังย่านดาราที่นายหญิงปักหลักอยู่ เจ้าค่ะ ย่านดารา ย่านดารานี้ไม่เปลี่ยนไปเลย คิดถึงยิ่งนัก ท่านพ่อ ข้าอยากได้จัง มันสวยมาก เอาสิ พ่อซื้อให้เอง ใครกัน ผู้อาวุโสเผย พี่หยาง ข้าจำคนไม่ผิดจริงๆ นายท่าน เขาคือ เจ้าของร้านเผยแห่งไปเหลียนถัง ข้าเคยมีเวลาร่วมกับเขาเมื่อนานมาแล้ว สภาพเขาดูไม่ใช่คนดีเลยเจ้าค่ะ เขาเป็นเจ้าของร้านจริงงั้นเหรอ แบบนี้แขกที่เข้าไปยังร้านไปเหลียนถังไม่หนีกันหมดหรือเจ้าคะ แม่นาง แม้ว่าข้าอาจจะดูรูปร่างไม่น่าคบ แต่สิ่งนี้นั้นเป็นกายบริสุทธิ์ที่ท่านพ่อและท่านแม่มอบให้ข้ามา ผู้อาวุโสเผยมีเรื่องใด เปล่าเปล่า ข้าก็แค่จะมาขอบคุณพี่หยางที่ได้ช่วยเหลือข้าเอาไว้เมื่อครั้งนานมาแล้ว ไว้ว่าพี่หยางมายังร้านไปเหลียนถังข้าจะต้อนรับอย่างดี ได้สิ ไว้จะไปหานะ เขาดูกระตือรือร้นแปลกๆแฮะ พี่หยางเดินทางปลอดภัยนะ โรงเตี๊ยมยังครื้นเครงเหมือนเดิม แค่พัก300ค่าดื่มค่ากินแยกต่างหาก ต้องการแบบใด แคกแคก สรุปเอาห้อง300และเครื่องดื่มพิเศษงั้นหรือ แหกตาดูหน่อยว่าข้าคือใคร ข้ารู้ว่าเจ้าคือใคร แต่ข้าถามว่าเจ้าจะพักหรือแค่มาแค่ดื่ม พี่ไปกับนายหญิงล่ะ พี่ไปอยู่ในครัว นายหญิงจัดการบัญชีอยู่ในห้อง สรุปดื่มหรือพัก ดื่มดื่มดื่ม ยินดีต้อนรับ พี่หยางงั้นเหรอ ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ไม่ได้ฝันไปแน่นอน แล้วเจ้าล่ะ เป็นเช่นไรบ้าง นายหญิงให้เจ้าเป็นผู้รับแขกของโรงเตี๊ยมงั้นหรือ เจ้าค่ะ นายหญิงดีกับข้ามาก ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวข้าจะไปบอกกับพี่ไปนะเจ้าคะ พี่ไป พี่หยางกลับมาแล้ว หยางไค่กลับมาแล้วงั้นหรือ เจ้าคิดยังไงถึงมาที่นี่ แล้วเรื่องแดนมิติว่างเปล่าของเจ้าล่ะ ค่ายกลสวรรค์9ชั้นถูกจัดตั้งเสร็จสิ้นแล้ว ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ข้ามาหานายหญิงเพื่อกล่าวถามบางสิ่ง เช่นนั้นเจ้าคงจะต้องรอประเดี๋ยวให้นางมาพบเจ้าเอง เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ย อาหารข้าเมื่อไหร่จะได้ ไปปลูกข้าวอยู่หรือไง ใจเย็นๆกันก่อนนะขอรับ ข้าจะรีบจัดเตรียมให้เดี๋ยวนี้พร้อมเครื่องดื่มเย็นๆ เขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่5เป็นพ่อครัวงั้นหรือ สมกับเป็นโรงเตี๊ยมอันดับหนึ่ง เจ้าจะตกใจอะไร ขนาดเย่ว์เหอเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่6ยังเป็นข้ารับใช้ข้าได้เลย ได้ยินว่าเจ้าแห่งห้วงมิติมายังโรงเตี๊ยมของข้าในวันนี้ ท่านพี่ คงจะมาไกลใช่ไหม ที่ห้องข้ามีอาหารจัดเตรียมไว้อยู่ มาด้วยกันสิข้ามีเรื่องจะคุยพอดี กับเย่ว์เหอนะ แหม กับข้ากลับทุบตีกันทุกครั้ง เปลี่ยนสีหน้าไวอย่างกับอะไร ห้องส่วนตัว ก๊อกก๊อกก๊อก เข้ามาสิ นายหญิงมีเรื่องใดต้องการจะคุยกับข้างั้นหรือ เจ้ากล่าวว่าอะไรนะ ห้องหลานอยู่หล่อ เจ้ากล่าวอะไรนะ แบบนี้มันไม่ดีนะขอรับ ข้าเห็นควรว่าปิดให้มิดชิดกว่านี้ดีกว่าขอรับ เจ้าคิดอะไรของเจ้า เจ้าหนูเหม็นเน่า ทำไมถึงถ่อมาหาข้าถึงที่นี่ ว่างนักหรือไง นายหญิง ตอนนี้ที่แดนมิติว่างเปล่าของข้านั้นมีคนอยู่มากมาย และค่าใช้จ่ายและทรัพยากรนั้นก็จำเป็นยิ่งนัก ข้ามีเพียงความสามารถในการปรุงโอสถและวัตถุดิบเท่านั้น เพียงแค่ข้าไร้ซึ่งสูตรที่จะใช้สำหรับกลั่นโอสถ เช่นนั้นแล้วนายหญิงพอจะทราบหรือยังขอรับ หากเป็นเรื่องนั้นก็พอมีอยู่ ข้าจะเอามันให้ทั้งหมด ให้เจ้าเอาไปศึกษาเอาเอง ดูว่าสูตรไหนที่เหมาะสมกับเจ้าที่สุด นอกจากการกลั่นโอสถเปิดสวรรค์ ข้าแนะนำให้เจ้าสร้างธุรกิจย่านดาราขึ้นมาซะ สิ่งนี้จะเป็นการสร้างรายได้และเพิ่มทรัพยากรได้อย่างต่อเนื่อง แน่นอนขอรับว่าข้าจะทำ ข้าเชื่อว่าหากข้ากลับไปยังแดนมิติว่างเปล่า ย่านดาราก็คงเตรียมพร้อมทั้งหมดแล้ว ในฐานะเจ้าที่เป็นผู้ปกครองแห่งแดนมิติว่างเปล่า อย่าลืมว่ายังมีดวงดาวระนาบล่างอยู่ภายใต้ในแดนนั้น ลองไปหาสำรวจดูบ้าง อาจจะได้พบเข้ากับสิ่งที่ไม่คาดคิด ขอบคุณสำหรับการชี้แนะ ใช่แล้ว ข้าเกือบลืมไปเลยว่าข้าเองก็ได้รับต้นอมตะนิรันดร์มาจากพิภพจักรวาลระนาบล่าง หากสามารถจัดการเกี่ยวกับแดนมิติว่างเปล่าจนสมบูรณ์แล้ว เกรงว่าคงจะไม่ต้องกังวลเรื่องทรัพยากร ข้ายังมีอีกเรื่อง ว่ามา นายหญิงท่านทราบใช่ไหมเกี่ยวกับการควบแน่นต้นกำเนิดธาตุของข้า ข้ายังต้องการต้นกำเนิดธาตุทองคำและธาตุหยินหยางที่เป็นลำดับสูง ไม่ทราบว่าท่านจะช่วยเหลือข้าได้หรือไม่ อือ สรุปว่าเจ้าจะบรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ชนชั้นสูงโดยตรงให้ได้เลยใช่ไหม นายหญิง ปลายทาง100 ลี้ ข้าก้าวมาแล้ว90 มันเกินกว่าครึ่งทางแล้ว ข้ายอมแพ้ไม่ได้ ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะไม่ขัดขวาง ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจในอนาคต การที่จะค้นพบต้นกำเนิดหยินหยางนั้นเป็นไปได้ แต่ความสามารถของเจ้ายังไม่มากพอที่จะรับมันเอาไว้ เจ้าจะเข้าใจหลังจากที่ได้เห็นภาพจักรวาลนี้เอง ดินแดนใหญ่เหล่านี้ทำไมไม่เห็นมีข้อมูลใดๆ เป็นไปได้ไหมว่ามันมีปัญหากับแผนที่จักรวาล หลายพันปีก่อนดินแดนขนาดใหญ่เหล่านี้เคยมีกองกำลังอยู่ แต่ตอนนี้มันถูกทำลายหายไปแล้ว กองกำลังทั้งหมดของดินแดนขนาดใหญ่นี่ถูกทำลาย พลังแบบใดกันที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ ไม่ใช่พลัง แต่เป็นมหาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาล คือ อาทิตย์แผดเผาและแสงเงาจันทรา อาทิตย์แผดเผาและแสงเงาจันทราเกิดมาเพื่อต่อสู้กัน เช่นเดียวกับน้ำและไฟที่ไม่สามารถเข้ากันได้ การต่อสู้ของพวกเขาทำลายดินแดนขนาดใหญ่ไปนับไม่ถ้วน นายหญิง ท่านอย่าบอกนะว่าพลังหยินหยางนั้นมาจากพวกเขาทั้งสอง ถูกต้อง พวกเขาคือหยินและหยางที่บริสุทธิ์ที่สุดในจักรวาล3,000โลก แต่ข้ายังไม่อยากตาย ฮ่าฮ่าฮ่า นั่นสิ ใครก็ไม่อยากตายทั้งนั้นแหละ แต่ไม่ต้องห่วง ข้าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในการค้นหาทรัพยากรสำหรับการให้เจ้าได้บรรลุเขตแดนเปิดสวรรค์ เช่นนั้นข้าขอตัวลา เจ้าหยางไค่ เปิดประตู อย่าคิดว่าจะหลบซ่อนตัวจากข้าได้ ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ข้างในนั่น เจ้าไปสร้างวีรกรรมไว้ที่ไหนมาอีก อันนี้ข้าก็ไม่ทราบเช่นกัน แต่ปกติแล้วข้าเป็นคนมือสะอาดนะขอรับ ข้าจะไปมีวีรกรรมที่ไหนได้อย่างไร หากไม่ใช่แล้วทำไมเจ้าไม่ออกไปล่ะ ข้าแค่ตกใจ ห้องโถง ผ่านไป10 ปี ในที่สุดเต่าในกระดองเช่นเจ้าก็โผล่หัวออกมา ขอโทษนะ คือว่าเจ้าเป็นใคร ลานประลองอสุรา วี่หลอชา อะไรนะ วี่หลอชาที่อยู่อันดับหนึ่งน่ะเหรอ ใช่ไหมนางเป็นอันดับหนึ่งในลานประลองอสุรา ข้าจำได้ ข้าได้ยินว่านางเป็นศิษย์ที่โดดเด่นที่สุดของเผ่าอสูรตงเทียน ตอนนี้นางน่าจะเป็นเขตแดนเปิดสวรรค์ลำดับที่6 แล้วเจ้าเด็กนั่นมันใครกัน ทำไมวี่หลอชาถึงได้ลดตัวลงไปท้าดวลกับเขตแดนจักรพรรดิเทวะ เจ้านี่เองที่เคยพ่ายแพ้ให้กับข้าที่ลานประลองอสุรา เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้ากลับมาแล้ว เจ้าของร้านเผย ข้าก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าน้องอี้ตามล่าข้าไปทำไม ข้าขอท้าเจ้า อะไรนะ อันดับหนึ่งกับไอ้เด็กนี่เนี่ยนะ ไม่มีทาง ข้าไม่อยากจะเชื่อกับตาตัวเอง ท้าข้างั้นหรือ ท้าข้าทำไมกัน ข้าเคยพ่ายแพ้ให้กับเจ้าในวันนั้น แน่นอนข้าต้องการล้างตา อีก3 วัน ยามเที่ยง ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่ลานประลองอสุรา เป็นสตรีที่บ้าบิ่นอะไรเช่นนี้ เจ้าของร้านเผยไม่ต้องซ่อน แฮะ ขอโทษพี่หยาง ท่านก็ทราบดีว่านางอี้หลอยชานั้นเป็นพวกน่ารำคาญมากเพียงใด เขามาหาข้าที่ไปเรียนถังทุกวัน ก็ลองคิดเอาว่าตลอด10 ปีที่ผ่านมา ข้าต้องเจอสิ่งนี้ในทุกวัน ข้าสนงั้นหรือ อย่าดีกว่าพี่หยาง หากเจ้าไม่ไป อย่างที่ข้าบอก นางเป็นพวกน่ารำคาญ นางสามารถไปสู่อันดับที่หนึ่งได้ภายในครึ่งปี และคนที่นางรอคอยก็มาถึงแล้ว นางคงไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆ ยุ่งยากจริงๆ นางเป็นคนเผ่าอสูรตงเทียน และพวกเขาจะไม่อยู่เฉยแน่หากว่านางเป็นอะไรไป เช่นนั้นอีก3 วันข้าจะไปพบนาง สมกับเป็นพี่หยาง อีก3 วันข้าจะไปรอท่านอยู่ที่ลานประลองอสุรา นายท่านต้องการที่จะไปจริงๆหรือเจ้าคะ ข้าคิดว่าควรจะต้องระวังให้มากๆ เจ้าจะให้ข้าระวังอะไร เจ้ากลัวว่านางจะสามารถเอาชนะข้าได้งั้นหรือ ข้ากลัวว่าท่านจะเผลอฆ่านางต่างหาก เช่นนั้นพวกอสูรตงเทียนจะไม่อยู่นิ่งแน่ ไม่หรอก ขอบคุณที่เจ้าเป็นห่วงข้านะ เอาล่ะ เวลาที่เหลือก็ไปหาดื่มหน่อยดีกว่า ลานประลองอสุรา นั่นคือหยางไค่งั้นรึ ข้าให้มากสุดเลยครึ่งยาม ดูไม่เห็นจะมีอะไรเลย ข้าให้เลยว่าเขายืนอยู่ได้ไม่ถึงก้านธูป อย่างน้อยข้าหวังว่าเขาจะไม่พ่ายแพ้จนน่าเกลียดเกินไปนะ อย่างน้อยก็สัก20กระบวนท่า อย่าไปฟังเลย เดี๋ยวจะไม่สบอารมณ์เอา พวกเขาเหล่านี้มันมีปากก็กล่าวไปเรื่อย ทำไมเจ้าของร้านเผยต้องกดดันเช่นนั้นด้วย หนึ่งชั่วยามพี่หยางแข็งแกร่ง เขาจะสามารถยืนหยัดอยู่ภายใต้วี่หลอชาหนึ่งชั่วยามแน่ๆ คิดเช่นนั้นงั้นรึ นายท่าน ข้าลงโอสถเปิดสวรรค์ไปมากกว่า360ล้านเม็ดให้ท่าน ข้ารู้ว่าท่านจะต้องชนะ น้องวี่ ข้าขอยอมแพ้เจ้าไม่ได้งั้นเหรอ นายท่านอย่าทำตัวงี่เง่า เจ้าจะปั่นหัวข้าเล่นงั้นหรือ ไม่หรอกไม่หรอก ช่างมันเถอะ ข้าจะให้เจ้าชนะไป เจ้าจะได้ไม่ต้องมาตามสนใจข้าอีก เจ้าจะยอมแพ้ให้กับข้า เจ้ามองเห็นชัยชนะและความพ่ายแพ้เป็นอะไรกัน ข้าไม่ได้อยากสู้กับเจ้า สตรีงามเช่นน้องวี่จะให้มาทำอะไรเจ็บตัวเช่นนี้ได้อย่างไร หรือว่าเจ้าไม่ได้ต้องการให้ข้าพ่ายแพ้ ข้าไม่ได้อยากเอาชนะโดยที่ไม่ได้พยายาม เก็บความปรารถนาดีของเจ้ากลับไป และมาต่อสู้กันอย่างตรงไปตรงมา ในเมื่อเจ้ายืนกรานเช่นนั้น ข้าจะต่อสู้กับเจ้าอย่างตรงไปตรงมาเท่าที่จะทำได้ มันต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว อยู่หรือตายขึ้นอยู่กับพวกเจ้าเอง ไม่มีอะไรต้องกล่าว การต่อสู้เริ่มได้ เตรียมรับมือ เร็วอะไรเช่นนั้น ข้าไม่ได้เหมือนแต่ก่อนหรอกนะ คนที่ต้องรับมือมันคือเจ้าต่างหาก ช่องโหว่เต็มไปหมด พายุฝนบุปผาทำอะไรเขาไม่ได้งั้นหรือ เป็นไปได้ยังไง นั่นมันแค่วิชาที่ซ้ายเผด็จศึกของอี้หลอชาไม่ใช่หรอ หยางไค่ใช้วิธีการใดทำลายสิ่งนั้น หยางไค่ตายซะเถอะ ข้าดูนางมาหลายครั้ง แต่ครั้งนี้นางดูจริงจังกว่าครั้งไหนๆ นางทำสำเร็จแล้วเจ้าเด็กนั่นไม่รอดแน่ แรงสั่นสะเทือนนั่นมันอะไร เจ้าแพ้แล้ว อย่ามายุ่งกับข้าอีก จบแล้วโอสถเปิดสวรรค์ล้านเม็ดของข้า คิดไว้อยู่แล้ว ใบหน้าที่งดงามของเจ้าจะให้มีบาดแผลได้อย่างไร พักผ่อนเถอะ การต่อสู้ครั้งนี้ผู้ชนะได้แก่หยางไค่ เรื่องจริงงั้นเหรอ วี่หลอชาแพ้จริงๆ เขาลอบจู่โจม เขาชนะวี่หลอชาเพราะลอบจู่โจมไร้ยางอาย แล้วมันจะต้องเป็นการลอบโจมตีแน่ๆ ไร้ยางอาย พวกผีพนัน หากเจ้ากล้าที่จะพนัน ก็ต้องกล้าที่จะยอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นด้วยสิ ฝากไว้ก่อนเถอะ ข้าละเบื่อคนประเภทเหล่านี้จริงๆ ได้เวลากลับแล้ว อย่างข้าน้อย การต่อสู้ในวันนี้เปิดหูเปิดตาชราผู้นี้ยิ่งนัก ท่านคือผู้รับผิดชอบดูแลลานประลองอสุราแห่งนี้งั้นรึ ข้าจะต้องได้รับรางวัลด้วยใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ ที่จะสามารถเอาชนะอวี้หล่อชาได้ด้วยเพียง10ลมหายใจ มีผู้เอาชนะศิษย์ของเผ่าอสูรตงเทียนได้แบบนี้ พวกเราคงไม่เหมาะที่จะถูกเรียกว่าห้วงสรวงสวรรค์แล้วสิ นี่เป็นรางวัลการเดิมพันและกำไร ไอ้อันนี้มันคือกำไรของข้า ต้องได้รับถูกต้องแล้ว แต่โอสถเปิดสวรรค์100 ล้านเม็ดนี่คืออะไร ข้าควรที่จะได้รับมากมายถึงขนาดนี้งั้นรึ ความแข็งแกร่งของเจ้านั้นข้ามองเห็นมัน หากเวลาผ่านไปชื่อของเจ้าจะถูกรู้จักทั่วจักรวาล นี่คือเป็นการตอบแทนของลานประลองอสุรา ตอบแทนงั้นรึ เรื่องอะไร เรื่องที่ข้าจะขอว่าเจ้าอย่าได้มาเหยียบลานประลองอสุราของข้าอีกในอนาคต เรื่องของข้ามีคนเห็นมากมาย เช่นนั้นและหากข้ากลับมาอีกครั้ง คนอื่นๆจะต้องวางเดิมพันที่ข้าอย่างแน่นอน อสูรตงเทียนกลัวว่าข้าจะไปทำลายช่องทางการหากินของพวกเขา จึงต้องการที่จะติดบัญชีดำกับข้า